ในบ้านแล้วเขาจะต้องมาทำหน้าที่ในการดูแลบ้านรักษาบ้าน ดังนั้นบ้านของเราก็จะต้องมีอะไรคะ มีเทวดารักษาเนี่ยพวกนี้เขาจะอยู่ตามประตูตามหน้าต่างบ้านนั่นเองนะคะพูดง่ายๆก็คือวิญญาณประจำประตูประจำหน้าต่างบ้านนั่นเองนะคะแต่ทีนี้เทวดาจะมีฤทธิ์ได้บ้านหลังนั้นก็จะต้องเป็นผู้มีบุญญาธิการนั่นก็คือเขาจะต้องสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเจริญภาวนาแล้วก็มีคนสร้างบุญสร้างกุศลมากมายแล้วก็แผ่เมตตาให้กับเทพเทวดาที่ประจำอยู่ในบานประตูแล้วก็หน้าต่างประตูบ้านหน้าต่างบ้านด้วยแต่ถ้าบ้านไหนกินเหล้าเมายาเกกามเรกเกเรนะครับเทพเหล่านี้เขาก็พร้อมที่จะ ไปแบบนั้นเหมือนกันเพราะเทวดาเนี่ยเขาก็เหมือนกับเป็นวิญญาณวิญญาณหนึ่งที่ถ้าไปอยู่กับคนดีเขาก็ดีด้วยแต่ถ้าไปอยู่กับคนไม่ดีกินเหล้าเขาก็กินด้วยดังนั้นมันเลยมีบ้านบางหลังที่สร้างแล้วไม่เกิดความเจริญรุ่งเรืองเห็นไหมคะความเชื่อว่าทำไมสร้างบ้านแล้วอยู่ไม่เย็นเป็นไม่สุขมีแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันแปลว่าในบ้านมีเทวดาเกเรมาอยู่ด้วยนั่นเองดังนั้นพระสงฆ์นะคะหลวงปู่จรัญอะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็เลยบอกว่าเจ้าบ้านก็ต้องมีการสวดมนต์นะแผ่เมตตานะคะแล้วก็มีธรรมะนะคะห่างจากอบายมุขแล้วเทวดาที่มาประจำอยู่ในบ้านเนี่ยเขาก็จะเป็นเทวดาที่มีสัมมาทิฏฐิลักษณะอย่างนี้โอเคมาเราได้รับความรู้ในเรื่องของนาง